เจาะลึกข้อมูล แอร์โซลาร์เซลล์ ที่จะช่วยคุณประหยัดไฟทั้งกลางวันและก็กลางคืนได้แบบมากมายมหาศาลกับ Air Sinclair Handuro สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมยุทธจากช่อง Airservice กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเจาะลึกข้อมูล Air Solar Cell กันบ้างดีกว่าครับ ว่ามันประหยัดไฟยังไง มันกินไฟแค่ไหน มันมีสเปคอะไร ดีไซน์เป็นแบบไหน การการันตีเป็นยังไง และที่สำคัญราคามันเท่าไหร่ด้วยนะครับ กับ Air Sinclair Handuro Air ที่ผมศึกษามาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะรุ่นนี้มันดีจริงหรือเปล่านะ แล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคเลย ผมเลยอยากจะทำคลิปอันนี้มาบอกกับทุกๆคนนะครับว่ามันดีแบบไหน มันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง เอาแบบลึกๆเลยนะ อย่าลืมนะครับ Subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกๆคนต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า Air Sinclair Handuro Air Solar Cell มันประหยัดจริงๆมากแค่ไหนกันครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการกินไฟอย่างแรกเลยดีกว่าครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะอยากรู้มากๆอยู่แล้วว่า Air Solar Cell มันต้องประหยัดไฟอยู่แล้ว แต่มันประหยัดไฟมากแค่ไหนใช่ไหมครับ Air Solar Cell ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเขาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ นั่นแปลว่าถ้าคุณใช้ตอนกลางวัน มันจะยิ่งช่วยคุณประหยัดไฟมากขึ้นจากปกติที่มันเคยกินไฟแบบมากมายมหาศาล แล้วตอนกลางวันเนี่ยมันร้อนมาก มันก็จะยิ่งทำงานหนักทำให้การกินไฟมันก็จะกินมากขึ้นไปอีก แต่พอมีแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยคุณประหยัดไฟมากขึ้น ตามที่ผมขึ้นตรงนี้เลยครับ และนี่ก็คือความประหยัดไฟของ Air Sinclair Handuro Air Solar Cell ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในตอนกลางวันนะครับ ที่ผมขึ้นชาร์ตไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนตอนกลางคืนล่ะจะประหยัดไฟหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Air Sinclair Handuro นั้นไม่มีระบบสำรองไฟไปใช้ตอนกลางคืนนะครับ จะใช้ไฟบ้านมาทดแทน แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นหลักเลยนะครับ เพราะว่า Air Sinclair Handuro ตอนกลางคืนเขาก็ประหยัดไฟมาก เพราะเขาได้รับมาตรฐานแบบหนึ่งดาวเลยนะครับ ก็คือประหยัดไฟแบบหนึ่งดาวค่า เอ เอส อาร์ สูงสุดถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์เลย แล้วที่ผมจะขึ้นนี้ก็คือสิ่งที่ผมถอดค่าไฟตอนกลางคืนแล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ตอนกลางคืน แปด ชั่วโมงเนี่ย คุณจะใช้ค่าไฟเท่าไหร่ จะประหยัดไฟเท่าไหร่นะครับ เป็นไงครับที่ผมขึ้นชาร์ตไปเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ามันประหยัดไฟมากๆนะครับ มันกินไฟแทบจะไม่ต่างกับแอร์แบบแบรนด์ดังๆแบบหลายเจ้าเลยนะครับ ที่แบบว่าเขาบอกว่าประหยัดไฟประหยัดไฟรุ่นนี้ก็ประหยัดไฟมากๆนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องราคากันบ้างดีกว่าครับ อ่ะสำหรับราคาของ Air Sinclair Handuro นะครับ ก็มีราคาตั้งแต่รุ่น เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นแปดพัน และก็ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ หลายคนอยากจะรู้แล้วว่า โอ้โห มันประหยัดไฟตอนกลางวันขนาดนี้ ประหยัดไฟตอนคืนขนาดนี้ แล้วค่าตัวมันจะแพงหรือเปล่านะครับสำหรับรุ่น เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ราคารวมอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วรวมแผงโซลาร์เซลล์รวมอุปกรณ์ครบชุดนะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แล้วถ้าเป็นรุ่น หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ รวมอุปกรณ์ทุกอย่าง รวมแผงโซลาร์เซลล์ รวมครบชุดทั้งหมดแล้วนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น และสำหรับคนที่อยากจะเลือกเป็นรุ่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ หรือ บี ที ยู ที่มันทำได้จริงเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บี ที ยู นะครับ ค่าตัวเนี่ยรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จครบเซตทั้งหมดแล้วนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท และรุ่นสุดท้ายคือรุ่น สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู บี ที ยู ที่เขาทำจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับเบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ครบเซตทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เป็นไงกันบ้างครับ รู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าราคามันไม่ได้สูงเลย ราคาเป็นราคาที่จับต้องได้ ราคาอาจจะแพงกว่าแอร์แบบปกติทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันทุกวันนี้อยู่แล้วเนี่ย เพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก หมื่นสองหมื่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งไอ้หมื่นสองหมื่นเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าคุณใช้งานมันเต็มประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยไม่เกิน สอง ปีคุณคืนทุนแล้ว และหลังจากนั้นปีที่ สาม ถึงปีที่ สี่ ปีที่ ห้า ปีที่ หก ขึ้นไปเนี่ย คุณจะได้ใช้แอร์อย่างประหยัดประหยัดแบบ โอ้โห อันเนี้ยลงทุนครั้งแรกคุ้มค่า อ่ะ แล้วเราได้รู้เรื่องการกินไฟแล้ว ได้รู้เรื่องราคาแล้ว อ่ะ แล้วคราวนี้แหละตัวดีไซน์สเปคของมันฟีเจอร์มันมีอะไรบ้าง จุดเด่นมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันที่ดีไซน์ก่อนดีกว่าครับ อ่ะเราดูที่ตัวดีไซน์เลยดีกว่านะครับสำหรับตัว Sinclair Handuro นะครับก็จะเป็นแบบสีขาวเนียนๆขาวๆอย่างนี้นะครับแล้วจะมีคำว่า Sinclair อยู่ตรงกลางมีคำว่า Handuro สีฟ้าๆอยู่เหนือขึ้นมานิดนึงนะและก็จะมีคำว่า ดี ซี Inverter อยู่ฝั่งขวานะครับรุ่นนี้เป็นระบบ Inverter ที่ใช้ไฟ ดี ซี นะครับอ่าแล้วดูตัวใบพัดบานสวิงนะครับก็จะเป็นแบบหนึ่งบานใบพับนะอ่าแล้วดูฝั่งขวาบนตรงนี้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับจะเป็นฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบหนึ่งดาวด้วยนะครับคือไม่ธรรมดานะไม่ได้เอาแค่โซลาร์เซลล์มาใช้ให้ประหยัดไฟอย่างเดียวนะครับตัวแอร์ของเขาเองก็ประหยัดไฟมากๆอยู่แล้วด้วยนะอ่ะและนี่คือตัวดีไซน์ของตัว Sinclair Handuro นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์กันบ้างดีกว่าครับมันมีฟีเจอร์เด็ดๆซ่อนไว้อยู่นะ มาดูที่ฟีเจอร์กันเลยเดี๋ยวครับฟีเจอร์แรกที่ผมชอบมากๆนี่คือสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้หรือมีระบบ Wi-Fi นั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้คุณสามารถเปิดปิดแอร์ได้สมมุติง่ายๆนะครับว่าผมทำงานอยู่ข้างนอกบ้านแล้วผมกลับมาผมอยากจะเย็นเลยก่อนกลับบ้านมาถึงสักสิบนาที อ่ะผมเปิดตัว แอร์ซะหน่อยผ่านมือถือนะครับ เปิดมาถึงปุ๊บกลับมาถึง สิบ นาทีปุ๊บกลับมาถึงบ้าน เปิดประตูเข้าไปปุ๊บแอร์เย็นฉ่ำเลย นี่คือระบบที่ผมชอบมากๆ สามารถสั่งงานได้เลยนะครับ บางทีอาจจะลืมรีโมทไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ใช้มือถือสามารถสั่งงานได้นะครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ เขาก็มีระบบ Smart Ionizer นะครับ หรือระบบฟอกอากาศที่ช่วยกรองฝุ่นที่มันสกปรกสกปรกหลายๆ ฝุ่นแบคทีเรียเชื้อไวรัสนู่นนี่นั่น แล้วก็รวมไปถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็สามารถฆ่าเชื้อได้ด้วยนะ แล้วก็มี carbon filter นะครับ ช่วยกรองฝุ่นดักจับฝุ่นได้อีกหนึ่งชั้นด้วย และก็ยังมี Sleep Mode นะครับ ที่ช่วยคุณนอนหลับตอนกลางคืนได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีตัว timer ที่คอยปิดเปิดแอร์ได้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยแผงมันเป็นแบบไหนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแผงเป็นแบบคอยทองแดง ทั้งคอยเย็นและก็คอยร้อนไม่พอนะครับเขายังเคลือบด้วยโกฟิน หรือสารเคลือบการกัดกร่อนของตัวแผงนะครับ ช่วยให้มันยืดอายุในการที่มันจะกัดกร่อนได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น แล้วทองแดงอ่ะคนที่ชอบทองแดงอยู่แล้วเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ และนี่ก็คือจุดเด่นๆของฟีเจอร์ของ Air Sinclair Handuro นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างหน่อยครับว่าแล้วไซส์ของมันเป็นยังไงบ้าง บี ที ยู จริงเท่าไหร่ ค่า เอส อี อาร์ มันเท่าไหร่ และตัว body มันเท่าไหร่ยังไงแบบไหนบ้างนะครับ และเดี๋ยวเราจะเริ่มมาที่รุ่น เก้าพัน บี ที ยู กันเลยนะครับสำหรับรุ่น เก้าพัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู จริงๆนะครับจะอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บี ที ยู ต่อชั่วโมงนะครับ ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์รุ่นนี้เป็นเบอร์ ห้า แบบ หนึ่ง ดาวด้วยนะอ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ ชุดคอยเย็นนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบแปดจุดห้า คูณ สิบเก้าจุดสี่ เซนติเมตร ชุดคอยร้อนนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง คูณ สี่สิบเก้าจุดห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะและต่อมาที่รุ่น หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู จริงๆนะครับจะได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บี ที ยู นะครับ ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบแปดจุดหกศูนย์ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ ชุดคอยเย็นนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบแปดจุดห้า คูณ สิบเก้าจุดสี่ เซนติเมตรนะ แล้วก็ชุดคอยร้อนนะครับก็เช่นกันนะครับจะเท่ากันอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง คูณ สี่สิบเก้าจุดห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับต่อมาที่รุ่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู จริงจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บี ที ยู ต่อชั่วโมงนะครับ ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ รุ่นนี้เป็นแบบเบอร์ ห้า ธรรมดานะครับ จะไม่ใช่แบบ หนึ่ง ดาวนะอ่าชุดคอยเย็นนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด คูณ สามสิบจุดสอง คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เซนติเมตร แล้วก็ชุดคอยร้อนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า คูณ ห้าสิบห้าจุดห้า คูณ สามสิบจุดสาม เซนติเมตร จะใหญ่กว่าตัว หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู มานิดนึงนะครับ และรุ่นสุดท้ายรุ่น สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ รุ่นนี้นะครับ บี ที ยู จริงๆ จะทำได้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ต่อชั่วโมงนะ ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชุดคอยเย็นนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ คูณ สามสิบสองจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบสอง เซนติเมตร จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วก็ชุดคอยร้อนนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบจุดห้า คูณ ห้าสิบห้าจุดสี่ คูณ สามสิบสาม เซนติเมตร ก็จะใหญ่ขึ้นมากว่ารุ่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู อีกนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่พื้นที่การติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์กันบ้างดีกว่านะครับว่าแล้วขนาดของหลังคาเราเนี่ยจะติดตั้งได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกงี้เลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าคุณใช้รุ่นที่เล็กที่สุดเลยนะคือรุ่น เก้าพัน บี ที ยู นะครับถ้าคุณมีพื้นที่หลังคาสักประมาณ สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบเนี่ยคุณสามารถติดตั้งได้แล้วนะครับ แล้วถ้าเป็นแบบ maximum สุดละรุ่น สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เราต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณคำนวณแล้วได้ประมาณสัก หก เมตรคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ คุณจะสามารถติดตั้งรุ่น สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ได้นะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาใช้แบบดีแบบหนาแบบใหญ่รุ่นแบบ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างใช้เยอะนิดนึง แต่ว่าสมมติว่าพื้นที่คุณพอคุณสามารถติดตั้งได้แน่นอนนะครับ และสำหรับการรับประกันนะครับ เขารับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ เจ็ด ปีนะครับ รับประกันอะไหล่อื่นๆนะครับ อยู่ที่ เจ็ด ปีด้วยกัน แล้วก็ระบบ ดี ซี Link ในตัวเครื่องอีก สาม ปีนะ และตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็ใช้แบบ tier หนึ่ง หรือถ้าเป็นเกรดเนี่ยต้องใช้คำว่าแบบเกรด A บวกบวกหรือ Triple A เลยนะครับ ก็คือแผงเนี่ยอย่างดี ปกติแล้วเขาจะใช้แผงแบบหนา สาม เซน แต่อันนี้เขาจะใช้หนาแบบ สามจุดห้า เซนติเมตร และอุปกรณ์ในการติดตั้งก็ไม่ใช่แบบเอาเหล็กมาออกกันมั่วซั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ติดตั้งแบบอลูมิเนียมที่ทนแดดทนฝน เขาถึงบอกว่า ยี่สิบห้า ปีการันตีใช้ได้ยาวๆเลย อันนี้คือ Sinclair Enduro ราคามันไม่ได้แรงไง คือสิ่งที่ผมชอบมากๆ และสำหรับใครที่อยากรู้ว่าแล้วจะสั่งซื้อทางไหนล่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลยนะครับ at Air Service Thai ตรงนี้นะ ทางเราจำหน่ายเองด้วยนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าถ้าของไม่ดีจริงผมไม่กล้าเอามาขายจริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็กลัวเสียฐานลูกค้าแล้วก็เสียแฟนคลับของผมไปด้วยนะ แต่รุ่นนี้ผมบอกเลยผมศึกษามาอย่างดีแล้ว การกินไฟตอนกลางวันเป็นยังไง ตอนกลางคืนล่ะมันจะยังช่วยประหยัดไฟอยู่ไหม แล้วจุดคุ้มทุนมันดีหรือเปล่า เพราะผมรู้นะครับว่าทุกคนที่อยากจะได้แอร์เนี่ยก็อยากจะได้ที่ประหยัดไฟแล้วราคามันไม่สูงมาก ถ้าคุณไปใช้โซลาร์เซลล์แบบสมัยก่อนอ่ะ ซึ่งผมเคยศึกษามาแล้ว อันนั้นอาจจะต้องลงทุนแบบแสนกว่า สองแสนแล้วกว่ามันจะคืนทุนอ่ะห้าปีเจ็ดปีกว่ามันจะคืนทุนมันนานเกินดีไม่ดีถึงตอนนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าระบบมันจะพังไปแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะมีอะไรพัฒนาแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก เราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่ แต่อันนี้มันคืนทุนภายในหนึ่งปีถึงสองปีหรือสามปีเนี่ยผมว่ามันยังอยู่ใน rate ระยะเวลาที่แบบเฮ้ยโอ้โหมันมันโอเคเลยแล้วราคามันจับต้องได้ ผมก็เลยอยากจะแนะนำทุกคน แล้วใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่นี่เลย at Airservice Thai นะครับ อยากจะให้ไปดูพื้นที่ติดตั้ง อยากจะปรึกษาเพิ่มเติม เอาจริงๆผมก็อยากจะแนะนำทุกคน และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะใหม่กับเรื่องโซลาร์เซลล์ก็เลยไม่แน่ใจใช่ไหมครับว่ามันเป็นแบบไหน มันจะระเบิดหรือเปล่า มันจะน่ากลัวหรือเปล่า มันมีข่าวไม่ดีกับระบบโซลาร์เซลล์มาเยอะแยะมากมาย อันนี้ปรึกษาทางเรามาได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าสมมติยอดวิวนี้เยอะหรือมีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ผมอาจจะพาทุกคนไปดูออฟฟิศใหญ่ของทาง Sinclair Enduro ด้วย ไปดูกันเลยว่า ตัวจริงๆมันเป็นแบบไหนนะครับ มันประหยัดไฟยังไงหน้าตาของโซลาร์เซลล์มันแบบไหนนะครับ อุปกรณ์เขาใช้อะไรบ้าง แล้วการกินไฟมันเป็นแบบไหนบ้าง เออ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลย มันจะได้มั่นใจมากขึ้นไปอีกไงว่าที่ผมพูดมามันไม่ได้โม้เพราะบางทีเนี่ยพูดแค่ไอตัวชีตเนี่ยมันบางที make ขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าครับ ขอแค่ยอดวิวเยอะ มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะ และมีคนสอบถามเข้ามาเยอะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับแต่ไม่ได้เพียงแค่นี้นะครับ เราไม่ได้ขายแต่ Air Solar Cell เอ้ย Airservice เลิกขาย แอร์ธรรมดาแล้วหรือเปล่านะครับ ยังขาย แอร์ธรรมดาปกติทั่วไปอยู่นะครับ ทุกแบรนด์ยี่ห้อชั้นนำทางเราก็ยังขายอยู่นะครับ เพียงแค่ติดต่อมาที่นี่เช่นเดิมนะครับ at airservice Thai ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสอบถามในการติดตั้งได้หมดทุกรูปแบบนะครับ และสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะครับ และอยู่ใกล้เขตลาดพร้าวหรือบริเวณใกล้เคียงกับเขตลาดพร้าวนะครับ อยากจะได้ช่างดีๆไว้ข้างกายนะครับ คุณสามารถติดต่อร้านดีๆตรงนี้ได้เลยนะครับ เอส เจ Air นะครับ ติดต่อไปเลยที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สอง ห้า เจ็ด นะครับ รับล้างย้ายติดตั้งซ่อมแซมให้คำปรึกษาดูแลอย่างมืออาชีพนะครับ เพราะผมรู้นะครับว่าทุกคนที่มีแอร์แล้วเนี่ยก็อยากจะได้ช่างดีๆอยู่ อยากได้ช่างที่ตรงเวลาสะอาดไว้ใจได้ไม่ขโมยของนี่ เอส เจ Air นี้ไว้ใจได้อีกหนึ่งร้านนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลย หรือถ้าไม่โทรตรงนี้ไม่อยากจะโทรคุยโดยตรงนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถไปกดลิงก์ตรงนั้นก็ได้ หรือจะติดต่อทาง Line แอดเขาก็ได้นะครับ ที่ แอท เอส เจ แอร์ ก็ได้เช่นกันนะ และผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจะช่วยให้คุณตัดสินใจในการเลือกซื้อแอร์ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกๆคนต่อๆไปนะครับ และอย่าลืมนะครับ ยอดวิวเยอะ คนกดไลค์เยอะ มีคนสอบถามเข้ามาเยอะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ออฟฟิศใหญ่ของเขาว่ามันเป็นยังไง ใครที่อยากจะรู้กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ